นี่คือ Loshall Tag อุปกรณ์ติดตามและบอกตำแหน่งคนสัตว์สิ่งของที่ใช้งานได้กับมือถือระบบ Android ใช้บอกตำแหน่งบอกเส้นทาง สามารถดูได้ผ่านมือถือ สามารถใช้งานได้ฟรีทั่วโลก ถ้าอยู่ในระยะบลูทูธสามารถกดค้นหาด้วยเสียงให้เจ้าของได้ยินได้แบบนี้ แต่ถ้าอยู่นอกระยะบลูทูธสามารถกดค้นหาได้ผ่านแอปศูนย์การค้นหา บอกเส้นทางบอกระยะทาง และสามารถนำทางไปยังแท็กตัวนี้ได้ แบตเตอรี่ใช้งานได้นาน หนึ่ง ปี วิธีการเชื่อมต่อในครั้งแรกกับมือถือ Android ให้กดค้างที่ตัวแท็ก กดเข้าแอปศูนย์การค้นหา จะมี pop-up ของตัวแท็กรุ่นนี้ขึ้นมา ให้กดเชื่อมต่อได้เลย หลังจากที่เชื่อมต่อแท็กเสร็จแล้ว เราสามารถนำตัวแท็กไปใส่ไว้กับอุปกรณ์ที่เราต้องการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจกระเป๋าเดินทางรวมถึงรถยนต์ ตัวแท็กจะบอกตำแหน่งที่ตั้งล่าสุด และเราสามารถนำทางไปยังแท็กตัวนี้ได้ ไม่ว่าตัวแท็กจะอยู่บริเวณไหนของโลกนี้ เราก็สามารถกดค้นหาได้ผ่านแอป ขอแค่เพียงมีอุปกรณ์ Android อยู่ใกล้ตัวแท็ก แค่นี้ก็จะบอกตำแหน่งที่ตั้งล่าสุดให้เราได้แล้วนะครับ รีวิวให้หมดแล้วนะครับสำหรับ smart tag รุ่นนี้ สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถกดที่ตะกร้า อยากรู้อะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาครับ